สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยเฉพาะไพ่หมอเนาะจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้คุณรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีนะ อธิษฐานจิตทำสมาธิอันดับแรกก่อนดูไพ่กับหมอทุกครั้งนะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดก่อนนึกถึงสิ่งที่อยากจะทราบในความรักวันนี้ที่เขาคนนั้นได้แต่ว่าเราหรือโทษเราอยู่ฝ่ายเดียว เขาจะสำนึกผิดบ้างไหมเนาะสิ่งที่หมอบอกความรู้สึกเขาในใจลึกๆตอนนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคนที่ทำร้ายความรู้สึกเราเนาะวันนี้เรารู้สึกว่าเจ็บแค้นความรู้สึกในใจฝากไพ่หมอถามดีกว่าถึงเขาคนนั้นนะเมื่อก่อนไม่ต้องโทษใครค่ะหัวข้อในวันนี้ไม่ต้องโทษใครวงเล็บนะคะ คุณลองหัดโทษตัวเองบ้างไหมสำนึกบ้างไหมตอนนี้นะมีการเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเราในอดีตที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ปัจจุบันที่เรารู้สึกจะตัดสินใจในการเลิกลาไปแล้ว หรือเรากำลังตัดจบแล้วในตอนนี้ก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและนึกถึงคู่กรณีเราเนาะขอให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ หัวข้อก็บอกตรงๆอยู่แล้วเนาะไม่ต้องโทษใครคุณหัดโทษตัวเองได้บ้างไหมคะกับสิ่งที่เขาทำกับเราเนาะเขาโทษตัวเองเป็นไหมนะคะ ไม่ใช่เฝ้าแต่โทษคนอื่นนะอ่ะอธิษฐานจิตทำสมาธิให้ดีหมอขอจับไพ่นะคะ ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามาอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้เลยนะคะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยหมอขออนุญาตเปิดไพ่เลยนะคะ ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เนาะอ่ะ มาดูกันเลยชีวิตความเป็นอยู่ระหว่างเรากับเขาอดีตที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรบ้างคะสิ่งที่หมอบอก คุณต้องคอยดูแลปฏิบัติพัดวีทุกอย่างนะคะ หาข้าวหาน้ำดูแลแม้กระทั่งเสื้อผ้าหน้าผมไม่พอนะคะ แต่เขาอะปกปิดซ่อนเร้น สิ่งที่คุณอาจจะคิดหรือรู้อยู่แก่ใจนะคะ แต่เราก็เลือกที่จะมองข้ามมาตลอดหรือมองผ่านไปหรือเราเลือกที่จะไม่พูดเลยนะคะ ให้เขากระทำย่ำยีเราเจ็บซ้ำอยู่แบบเดิมๆจนเรารู้สึกว่ามันเหลืออดทนไม่ไหวและเกิดการที่ต้องอยากจะพูดขึ้นมา มันปิดไว้ไม่ได้ มันปกปิด มันเก็บความรู้สึกไม่ไหวและมันเอ่อล้นเป็นน้ำตากินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับบางคนเจ็บป่วยนะคะ ล้มหมอนนอนเสื่อ เพราะสิ่งที่คู่ชีวิตเราทำไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้คุณดูได้หมดเพศตรงข้ามเพศเดียวกันนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่า บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระหรือมีครูดีครูบาอาจารย์หรือว่าเรามีเซนส์แรงก็ได้สิ่งที่หมอเห็นนะคะ เรามักจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นหรือเราสัมผัสได้ในสื่อของคนที่เขาทำไม่ดีคิดร้ายเรา หรือแม้กระทั่งแฟนสามีเราเงี้ยนอกใจเราเงี้ยคุณอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่แบบบางทีคุณเห็นปุ๊บคุณรู้ปั๊บหรือจิตเซนส์คุณสื่อมาปุ๊บคุณจับได้คุณรู้เลยว่ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นหรือมันมีเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงระหว่างเรากับเขาบางคนจบความสัมพันธ์ไปแล้วเพราะความรู้สึกว่าเขาเฝ้าแต่โทษเราอยู่ฝ่ายเดียวว่าเราไม่ดีเราไม่เอาใจใส่ เราเขาเรียกอะไรแต่งตัวโบราณหน้าตาไม่แต่งไม่ดูสวยไม่ดูหล่อบุคลิกไม่ดูดีแต่ตอนที่เขามีเราในตอนแรกทำไมเขาไม่เคยพูดอะไรกับเราเลยพอวันนี้เขาเจอคนใหม่หรือเขาเจอเขาเรียกอะไรนะเจอจุดหมายใหม่เขาเปลี่ยนความคิดทันทีเขากลับว่าร้ายให้ร้ายป้ายสีเราบางทีไปว่า ลามปามไปถึงครอบครัวเราเงี้ยพ่อแม่พี่น้องเราว่าในจุดเปลี่ยนของเราในจุดที่ไม่ดีจุดด้อยของเราเอามาข่มเราหรือพูดเขาเรียกอะไรตอกย้ำกับเราซ้ำๆว่าคนใหม่เขาดีกว่าคนนี้เขาเป็นอย่างนั้นคนนั้นเขาเป็นอย่างนี้ทำไมคุณไม่เป็นแบบเขาบ้างทำไมเธอไม่เป็นแบบนั้นบ้างอย่างเงี้ยค่ะเกิดการเปรียบเทียบเพราะว่าเขาไม่เคยโทษตัวเขาเองแต่ทั้งที่ตัวเขาอะค่ะเป็นคนที่เอาเปรียบเรามาตลอดเนาะอยู่กับเรามาเอาเปรียบในทุกๆด้านเงี้ยค่ะหัวหมอกับเราในทุกรูปแบบแต่ทั้งที่เราก็รู้เราก็มีความฉลาดในตัวเองเราหมอเข้าใจแต่คุณอดทนเพราะอะไรเพราะคำว่ารักเพราะคำว่าซื่อสัตย์เพราะว่าเรารักเขาไปแล้วเราไม่อยากเจ้าชู้นอกใจแต่ตัวเขาทำกับคุณสารพัด บางคนบางกรณีอาจจะต้อง แอบเอาของเราไปจำนำมั่งหรือเอาเงินเราไปใช้ก่อนหลอกเรานู่นนี่นั่นสารพัดเพื่อจะไปปนเปื้ออีกคนนึงนะคะหรือคนใหม่ที่เข้ามาแล้วในวันนี้หมอมองว่าคุณตัดจบหรือยุติความสัมพันธ์กับคนคนนี้คุณอโหสิกรรมและกรวดน้ำคว่ำขันไม่อยากเจอไม่อยากพบเจอคนคนนี้บุคคลนี้แล้วต่อให้เขาปรับปรุงตัวยังไงหนูก็ไม่อยากกลับไปแล้วค่ะผมก็ไม่อยากกลับไปแล้วเพราะว่าที่ผ่านมามันเจ็บช้ำมันบอบช้ำเหลือเกินในสิ่งที่เขาทำช่วงเนี้ยคุณอาจจะแบบรักตัวเองมากขึ้นกลับมาปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระนะคะหรือบางคนบางกรณีอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสิ่งที่มันดีกว่าเดิมหรือบางทีมันอาจจะเลือกสิ่งที่รู้สึกว่ามันใช่กับตัวเองหรือบางคนบางกรณีอาจจะเจอคนที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาแล้วก็ได้วันนี้คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในรูปแบบที่ดีขึ้นเพราะคุณก็ได้แต่ถามตัวเองว่าเมื่อไหร่เขาจะโทษตัวเองว่าเขาผิดสักทีต่อให้วันนี้เขารู้สึกผิดหรือเขาสำนึกผิดได้มันก็สายเกินไปแล้วเพราะว่าโอกาส มันมีให้ปรับปรุงแก้ไขแต่มันไม่ได้มีกลับมาซ้ำๆซากๆเนาะสิ่งที่หมอบอกแต่วันนี้คุณทำดีและทำถูกแล้วเพราะว่าคุณจะไม่เสียใจหรือเสียดายเลยในเวลาที่เราสูญเสียไปกับเขาเพราะคุณได้ทำเต็มที่และทำดีที่สุดแล้วนะคะหมอเชื่อว่าคุณเป็นคนดีในรูปแบบที่เป็นคุณแล้วคุณก็เป็นสามีภรรยาในรูปแบบที่คุณทำเต็มที่แล้วจริงๆเช่นกันนะคะหมอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยทุกคู่ที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะหากใครที่ทำผิดพลาดไปแล้วคุณจะปรับตัวปรับใจวันนี้มันอาจจะสายเกินไปแล้วเนาะหมอต้องบอกตามตรงแต่วันนี้ที่เราเลือกรักตัวเองก็ดีแล้วค่ะเพราะคุณให้คุณค่าในตัวตนของคุณนะคะหมอเชื่อและเป็นกำลังใจให้นะคะฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะคะเขาโทษตัวเองหรือเขาสำนึกผิดได้มันก็สายเกินไปแล้วเพราะมันไม่มีอะไรที่ควรกลับไปแล้วคุณคู่ควรกับคนที่ดีและคนที่ใช่นะคะคนที่เห็นค่าเราเนาะหมอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณพบเจอแต่คนที่ดีปัญหาอะไรที่มันไม่ดีในชีวิตคุณขอให้คุณพ้นผ่านไปได้ในเร็ววันนี้นะคะหมอเป็นกำลังใจให้นะทุกคนเลยขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุ้มครองขอให้คุณตาสว่างพบเจอคนที่ดีและศีลเสมอกันแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่มันต้องใช้เวลาเยียวยาจิตใจนิดนึงนะคะต่อให้รักเขามากเราก็ต้องรักตัวเองให้มากกว่านะหมอเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ